สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของนางเอกหมอลำยูกิเพ็ญผกานะคะนางเอกหมอลำแห่งคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเองสำหรับยูกิเนี่ยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นคนหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยแฟนๆก็ต่างให้ความสนใจกับเธอเนี่ยอยู่เยอะจริงๆ โดยในวันนี้เนี่ยนะคะ เรื่องราวที่เราเนี่ยจะได้มาพูดถึงกันเนี่ยก็เป็นเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยก็มักจะมีการเข้าใจผิดนะคะ เกี่ยวกับเธอนั่นเองสำหรับใครที่ติดตามมาตั้งแต่ทีแรกๆเนี่ยก็น่าจะแบบว่าทราบกันอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าใครที่เพิ่งมาติดตามนะคะ หรือว่าเห็นเธอตั้งแต่ทีแรกเนี่ยก็อาจจะมีการเข้าใจผิดกันบ้างนะคะสำหรับเรื่องแรกเลยนะคะ ก็เป็นเรื่องอายุของเธอนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะคะยูกิเพ็ญผกาเนี่ยก็มีอายุ สิบสี่ ปีย่างเข้า สิบห้า นะคะ ซึ่งเธอเนี่ยก็เกิดในเดือนเมษายนนั่นเองนะคะโดยหลายๆคนเนี่ยนะคะที่มาเห็นเธอตั้งแต่ทีแรกเนี่ยก็อาจจะมีการเข้าใจผิดนะคะ หลายๆคนก็มักจะมีการพูดถึงว่าเธอเนี่ยอายุ สิบหก หรือว่า สิบเจ็ด ปีประมาณนี้นะคะ ด้วยความที่พอที่เธออยู่บนเวทีเนี่ยนะคะ ลุคของเธอเนี่ยก็จะดูโตขึ้นทั้งการแต่งหน้าทำผมหรือว่าจะเป็นการแต่งตัวต่างๆ ก็เลยทำให้เธอเนี่ยนะคะเหมือนโตมากๆ แต่ว่าพอเธอเนี่ยนะคะลงจากเวทีเนี่ยล้างเครื่องสำอางออกหรือว่าใส่ชุดธรรมดาเนี่ยก็เหมือนเด็กอายุ สิบสี่ ทั่วไปนั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยคือเรื่องราวที่แฟนๆเนี่ยก็มักจะมีการเข้าใจผิดเกี่ยวกับเธอนั่นเอง ที่จริงเนี่ยเธอก็อายุเพียง สิบสี่ ปีเท่านั้นเองนะคะส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ก็มักจะมีการพูดถึงเหมือนกันหลายๆคนเนี่ยก็เหมือนว่าจะคิดว่าเธอเนี่ยนะคะเป็นคนจังหวัดอุดรธานีนั่นเอง แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยภูมิลำเนาของเธอแท้จริงแล้วเนี่ยนะคะเป็นคนจังหวัดชัยภูมินั่นเองนะคะ แต่ว่าก็ได้มาทำงานกับคณะหมอลำเสียงวิหคนะคะที่อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนั่นเอง ก็เลยทำให้แฟนๆหลายๆคนเนี่ยก็มักจะมีการเข้าใจผิดกันนั่นเองนะคะ ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณพ่อของเธอนั่นเองนะคะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยนะคะก็มักจะเห็นทั้งคุณพ่อคุณแม่ของเธอเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดหรือว่ามีการพูดคุยกับแฟนๆต่างๆเนี่ยเราก็มักจะได้เห็นถึงคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นครอบครัวที่มีการ support กันดีจริงๆนะคะ โดยคุณพ่อของเธอเนี่ยนะคะที่หลายๆคนเนี่ยก็ทราบกันดีว่านั่นก็คือคุณพ่อตุ้มนั่นเอง ก็เหมือนว่ามีแฟนๆเนี่ยนะคะก็มีการนึกว่าเป็นคุณพ่อแท้ๆของเธอ แต่แท้จริงแล้วเนี่ยเป็นคุณพ่อเลี้ยงของเธอนะคะที่ได้มีการฝึกสอนร้องเพลงนะคะ ฝึกสอนร้องหมอลำต่างๆ จนทำให้เธอเนี่ยเป็นนางเอกหมอลำที่มากความสามารถในปัจจุบัน แต่ว่าคุณพ่อเนี่ยก็เรียกได้ว่าดูแลแล้วก็ support เธอดีมากๆจริงๆนะคะ โดยคุณพ่อแท้ๆของยูกิเนี่ยก็เป็นชาวญี่ปุ่นนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวที่ก็มีการเข้าใจผิดเกี่ยวกับเธออยู่เหมือนกัน เหมือนว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะก็ไม่ทราบว่าเธอเนี่ยเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นนะคะ เธอเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นสาวน้อยลูกครึ่งอีกคนนึงนะคะ ที่แฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการพูดถึงก็เลยเป็นที่มาของชื่อยูกิของเธอนั่นเอง เหมือนว่าทีแรกเนี่ยก็มีการพูดถึงอยู่เหมือนกันนึกว่าชื่อยูกิเนี่ยนะคะเป็นชื่อที่แบบว่ามีการตั้งขึ้นเฉยๆ แต่ว่าที่จริงเนี่ยก็มีความหมายนะคะเป็นภาษาญี่ปุ่นนั่นเองสำหรับยูกิเนี่ยก็หมายถึงหิมะนั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งชื่อที่แบบว่าเหมาะกับเธอแล้วก็ความหมายดีมากๆเลย แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่มีแฟนๆเนี่ยก็ต่างมีการเข้าใจผิดกันเหมือนกัน ก็เหมือนว่าอย่างที่เราเห็นกันดีนะคะ กับคณะหมอลำเสียงวิหคนั่นเอง อย่างคู่พระนางก็คือยูกิเพ็ญผกาแล้วก็นกพงศกรนะคะ ก็จะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่เลยที่มักจะมีโมเมนต์รวมทั้งการแสดงบนเวทีเนี่ยที่ทำให้แฟนๆเนี่ยก็ต่างชื่นชอบนั่นเองนะคะแล้วก็มีแฟนๆที่เข้าใจผิดเหมือนกันว่าทั้งสองคนนี้เนี่ยเป็นพี่น้องแท้ๆกันนะคะ ด้วยความที่หน้าเหมือนกันนะคะ รวมทั้งเรื่องราวต่างๆเนี่ยนะคะที่ทำให้แฟนๆเนี่ยต่างมีการเข้าใจผิดว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นพี่น้องแท้ๆกันนะคะ แต่ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยทั้งคู่นะคะไม่ใช่พี่น้องแท้ๆกันนะคะ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นหนึ่งคู่นะคะที่มีโมเมนต์การดูแลกันที่น่ารักๆเนี่ยออกมาให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามกันอยู่ตลอดเลยนะคะ และนี่แหละค่ะก็คือเรื่องราวนะคะที่เราเนี่ยก็ได้มาพูดถึงนะคะสำหรับเรื่องราวที่หลายๆคนเนี่ยมักจะเข้าใจผิดนะคะ เกี่ยวกับนางเอกหมอลำยูกิเพ็ญผกานั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงนะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวที่เราเนี่ยนะคะได้เอามาพูดถึงกันเนี่ยก็สามารถแสดงความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ